สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับรหัสน้องขนุนเช่นเคยเอ้ยไม่ใช่ถูกแล้วถูกแล้ว <laughs> มาก็วันนี้นะผมจะมารีวิวตัวลับนะครับเขาเรียกว่าอิกลิสนะใช่ไหมถูกแล้วแหละหรืออ่านผิดวะไม่รู้แต่ว่ามันเป็นตัวจากเรื่อง Solo Leveling นะครับตัวลับตัวนี้บอกได้เลยว่าตึงแน่นอนหรือเปล่าไม่รู้เดี๋ยวเราจะมา EVO กันเลยดีกว่า EVO ก็ใช้ของแค่อย่างเดียวนะครับแต่ว่าใช้เงินเยอะมากทุกคนนี่เลือก craft มาแล้วนะครับยังไม่ได้ craft นี่วะ นี่มันใช้ Curse Soul นะครับเรียบร้อยครับไปเลยใช้ดาวลุง3 green 13แล้วก็ฟ้า14แดง14แล้วก็ดาวเหลือง35ครับครับเลย 38,000ลุยแล้วก็ EVO ได้เลยครับมาดูออร่าดีกว่าว่าจะเป็นยังไงนะครับไอเรียบร้อยครับ EVO แบบคือน้องเขาบอกว่าไม่ต้องทำ stat อะไรครับอยากให้คนดูได้เห็นว่าถ้ามัน EVO แล้วเนี่ยมันเป็นยังไงครับออร่านี่ครับออร่าถือดาบเหมือนเดิมเดี๋ยวลองใส่ชุดดิ ปึ๊บ โอ้โหดูชุดดิอย่างเท่น้องๆอ่ะไปเดี๋ยวเราไปลุยดีกว่าว่าตัวนี้ทำอะไรได้บ้างดีกว่านะครับไปลง raid กันดีกว่า raid ก็เป็นโหมดน้ำใหม่นะครับอันนี้คือผมจะรีวิวตัวก่อนนะระบบคร่าวๆยังไม่ได้ทำรีวิวนะครับแค่รีวิวตัวแล้วก็ไปลง raid ให้น้องๆได้ดูว่า raid เนี่ยลงยากแค่ไหนนะครับโอเคเดี๋ยวผมจะเอารหัสหลักผมแล้วก็รหัสน้องขนุนเข้ามาในตรงนี้นะทุกคนเสีย 3,000 ด้วยนะครับผมบอกเลยว่าเสีย 3,000 นะค่าเข้าไป 3,000 เนี่ยเงินมันจะหายจากตรงนี้แหละไปเรียบร้อย2คนแล้วผมกดเลยไหมเนี่ยน้องผมมีคนนึงน่าจะเข้ามาไม่ได้นะครับโอเคกดเลยลุยรีวิวใน raid นะครับ โคตรสุดคือเขาบอกว่า raid เนี่ยมันยากมากนะทุกคนวิ raid Solo Leveling เอาจัดมาเดี๋ยวผมจะวางเดี๋ยวขอปั๊มเงินก่อนนะทุกคนใช้เวลานานนิดนึงครับ แต่ว่าอีกลิสนี่คือเวลยังไม่ตันนะครับมันปรับระบบมาใหม่นะคือต้องรอให้9วันนะครับหรือ10วันนี่แหละจะสามารถ trade ตัวนี้ได้นะทุกคนบอกได้เลยว่าถ้า trade ได้เนี่ยราคาผมไม่รู้ว่าจะขึ้นหรือจะลงนะถึงตอนนั้นเขาอาจจะมีกันเยอะแล้วหรือเปล่าไม่รู้นะครับแต่ก็ถ้า skill เท่ผมอยากได้เหมือนกันนะตอนนี้ผมมีตัวรับทั้งหมด2ตัวแล้วนะครับมีฮาคารินะครับกับไอตอนจินอูนะทุกคนอันนี้อาจจะเป็นตัวที่3ของเราหรือเปล่าครับไม่แน่ใจอัพไปเหมือนจะหลุดมาตัวนึงครับแต่ว่าไม่เป็นไรครับผมวางอีลิสเลยไหมขั้นหนึ่งวางเลยไป skill แรกคืออะไร อุ้ยอะไรอ่ะทุกคนรู้เปล่า skill นี้คืออะไรอุ้ยติดเลือดเหรอ โอ้โหนั่นไม่ได้อยู่ที่1,500นะครับโอเคแต่เรารับไว้นี่ก่อน 7,500เอาให้มันตันก่อนนะครับต่อไปขั้นท้ายน่าตันแล้วครับสำหรับตัวบจินะทุกคนมันหลุดปะเนี่ยถ้าหลุดผมต้องเอาตัวตึงมาช่วยครับถ้าหลุดนะต้องเอาฮาคาริมาช่วยครับฮาคาริ unique แล้วเขาเรียกว่า unique นะดูดิดู damage ครับ 45,000นะเอาไปแค่3ขั้นนะครับเป็น unique shiny นะทุกคนอันนี้คือพี่ยังไม่ได้รีวิวนะครับเขาเรียกว่ามันเป็น almighty นะ shiny ไอฮาคารินะครับผมสุดมากนี่เอาคอยกันหลังสบายอยู่นะอนาคตนี่ผมว่าต้องมีแบก raid แล้วมั้งเนี่ยร้าน Nemo Shop เนี่ยแล้วก็ลืมบอกนะครับตอนนี้ร้าน Nemo Shop นะครับมีขายตัวละคร mythic นะครับผม shiny ทุกคนอย่าลืมไปซื้อกันได้นะครับแล้วก็มีตัวรับฮาคาริด้วยมั้ง1ตัวนะครับไปซื้อกันได้อนาคตน่าจะมีเพิ่มแหละมาเอาขั้นที่2กันเลยดีกว่า damage 3,000นะทุกคนอุ้ย 3,000 ว่ะน่าจะ skill เดิม นี่แค่นี้นะครับแล้วก็ skill ใหม่จะเป็น Curse Voice นะครับคืออะไรเสียงเหรอไม่น่าใช่เสียงดิ อุ้ยปล่อยลูกวงกลมนะครับเอาว่าขออีกทีนึง ผมขอให้ทุกคนดูแบบเอฟเฟกต์ใกล้ๆนะครับ สุดจัดขออีกทีนึง คูณดาว 4.5 นะครับ โอเคอัพต่อ ให้เงินไม่พออะ <laughs> เงินไม่พอ แต่ว่าตัวละครเท่มากเลยนะดูดิขนาดใส่ตัวนู้นมาเนี่ยโคตรเท่อะ มันเบียวนิดนึงอะครับตัวแต่ก็เท่อยู่ เอาปะ มีบูมาด้วยผมวางบูมาด้วยเลยดีกว่าเรื่องเรามีเลือด 1,000 นะครับเลือดในฐานเรา โหค่อนข้างยากเนี่ยถ้าไม่มีตัวนี้ผมว่าชนะอุ้ยถ้าไม่มีตัวนี้ผมว่าชนะยากเนี่ยฮาคาริเนี่ยโอเคตอนนี้นะครับตัวน้องขนุนนะครับอัพทุกอย่างตามหมดแล้วเป็นตัวเงินผมจะอัพตัวนี้ยาวๆเลยนะ 5,500 ต่อไปเป็น Curse Flame นะครับ skill ใหม่ดูดิว่าจะเป็นยังไงอัพเลย ดูกันเป็นไงครับ damage 6,000 นะครับอุ้ยไฟออกมาจากพื้นโคตรใหญ่ damage 6,000 นะ cooldown 5 วินะครับอัพต่อเลยครับ 7,000 ต่อ skill ใหม่นะครับอะไรเนี่ย Converged Curse นะครับไป let's go อ่านผิดอ่านถูกขอโทษด้วยนะให้ดู skill แล้วกันอุ้ยเป็นการระเบิดไฟข้างบนนะครับ เอาว่ะ ขออีกทีนึงขออีกทีนึง นี่มานะครับแล้วก็ skill ใหม่ต่อไปนะ 10,000 นะ 10,000 เลยนะ Curse Discharge หรือเปล่าเดี๋ยวมาดูกันว่าจะเป็นยังไงนะ skill นี้ damage เพิ่มมา 14,000 คือผมเชื่อนะถ้าอัพตันแล้วก็ buff ดีๆ rank ดีๆเนี่ยตึงครับตัวเนี้ยมันเหมือนติดเลือดมันคือติดไฟใช่ป่ะเนี่ยที่มันติดไฟคือติดไฟใช่ไหมหรือของนัทสื่อวะเนี่ย <laughs> มันติดของนัทสื่อมาครับทุกคนแต่ว่าอันนี้เหมือนมันจะติดไอ้ข้างบนด้วยนะเขาเรียกว่าอะไรอะมันติดข้างบนด้วยอะใครรู้บอกได้นะเห็นไหมรูปยิ้มอะนี่ครับมีอะไรอะ Titan Sword Wall 40 วิ auto ได้ด้วย LE ว่ะแล้วอัพเพลินจัดลืมดูเลย อุ้ยโคตรเท่มันเป็นเหมือน skill ไฟแดงๆแล้วก็แบบทีเดียวจนหมดอะทุกคน อ่ะดูใหม่ดูใหม่นะดูใหม่ดูใหม่นี่ครับ ระเบิดพลังผมจะลองใช้21วิไหม เดี๋ยวรอดู พร้อมนะ0 วิ เอาแล้วนะ1 2เดี๋ยวรอ กดละอุ้ยอ๋อดาบปักครับเป็นดาบปักหูโคตรใหญ่คือน่าจะแรงนะกดเลยน่าจะแรงกด auto ได้เลยนะครับชิวๆเลยเรียบร้อยครับอัพตันแล้ว 23,000 นะครับอันนี้คือพี่ไม่ตันนะแรงไม่ค่อยดีด้วยแต่ว่า EVO แล้วนะครับเท่มากดูดิคู่แข่งไอ้ตัวเมลูปะเนี่ยเมลูก็เท่นะเมลูอะเดี๋ยวพี่ให้ดูนี่คือพี่ใช้ออร่าของเมลูอยู่นะครับเมลูใช้นี่อันนี้คือตัวรับธรรมดาที่ไม่ได้ใช้นี่นะออร่าก็ประมาณนี้ครับโอ้ยอลังการจัดเลยว่ะเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าถ้าจบ raid แล้วเนี่ยผมจะได้อะไรบ้างนะครับมาขอเล่นจริงจังหน่อยแล้วกันผมจะเล่นตัวหลักแล้วอันนี้คือเป็นตัวของน้องขนุนนะครับโอเคเดี๋ยวเราสับหน้าจอไปที่ตัวหลักกันเลยดีกว่านะครับตัวน้องขนุนก็ประมาณนี้รีวิวแค่ตัวรับอย่างเดียวนะครับใครที่อยากจะแบบได้ตัวรับก็สุ่มหาได้เลยนะครับโอเคครับทุกคนผมขอสรุปไปแล้วกันนะครับไอตัวเนี้ยสุ่มได้จากตู้แค่ limited อย่างเดียวนะครับเป็นตัวรับตู้ limited เท่านั้นนะทุกคนตัวเนี้ยถ้าพูดผิดหรือให้ข้อมูลผิดขอโทษด้วยนะครับก็ใครที่อยากได้ก็ไปสุ่มตู้ limited กันได้นะทุกคน skill ต่อนี่ดาบใหญ่โคตรเท่ปักลงมาปักลงมาโอเคเดี๋ยวพี่สลับหน้าจอไปเล่นรหัสหลักก่อนนะครับโอเคนะทุกคนตอนนี้ก็อยู่ wave สุดท้ายแล้วนะครับเลือด mini boss อันนี้คือบอสนะครับ mini boss อยู่ที่ประมาณ 400,000นะครับส่วนบอสอยู่ที่ 800,000 ซึ่งเยอะมากๆหน่วย10ร้อยพันหมื่นแสนเยอะจะจัด ไม่รู้ว่าจะไหวหรือเปล่าเดี๋ยวมาดูกันครับ ไม่ the แบกเราคือตัวนี้ครับเนี่ยถ้าไม่มีตัวนี้ผมคิดภาพไม่ออกเลยว่าจะชนะหรือเปล่าทีเดียวตายครับดูนะ พึ่งยังไงยังไงระเบิด เรียบร้อยเห็นไหมโกงมากเอาว่ะลดไปละ100,000ครับซองจินอูนี่ครับผมก็อัพตันแล้วทุกคน damage อยู่ที่ 29,000นะครับแล้วก็ตัวนี้อัพไปนิดนึง 9,000 เองนักศึกก็อัพตันแล้วนะ 12,000อัพตันยังอ่ะยังไม่ตันหรือ 8,000 ตันตัวเดียวครับฮาคาริ <laughs> ตัวแบกหรือแบกตัวเดียวครับของ raid เรายังไงก็ผ่านครับจังหวะเนี้ยเพราะว่าฮาคาริยังไม่ได้ใช้ของเลยนะเลือดลดไป 200,000เห็นปะเหลือ 200,000 ละเหลือ 80,000 แล้วโอ้โหลดไปเร็วมากเรียบร้อยครับจบยัง 60,000 ครับฮาคาริยังไม่ได้ออกลงเลยเนี่ย เฮ้ยใครจะปีจ่าครับกราฟว่ะทุกคนช่วยกันลุมครับเรียบร้อยจบได้อะไรบ้างมาดูกันดีกว่าได้อะไรนี่ได้เพชร50นะครับแล้วก็ได้ raid charge มา40 เม็ดนะทุกคน trade ได้ปะเนี่ยถ้า trade ได้นะผมบอกเลยว่าเจ๋งครับผมร้าน Nemo Shop มีขายแน่นอนเดี๋ยวลองไป trade ไหมลองไปขายลองไปตั้งร้านดูว่าได้หรือเปล่าขอดูนี่ก่อนครับมันมีร้านค้าสำหรับ raid ด้วยนะทุกคนอ้าว open ในอีก43นาทีอ๋อมันจะใช้อ๋อคือมันจะใช้เมื่อต่อเมื่อ raid เปิดนะครับ raid ปิดก็คือลงไม่ได้แล้วก็ใช้ shop ไม่ได้ด้วยโอเคนะครับ trade ไม่ได้นะทุกคน trade ไม่ได้นะครับ กด on cancel ไอ้เจ้านี่ trade ไม่ได้นะครับสำหรับผมนะ trade ไม่ได้ขายไม่ได้เอาไปใช้แค่ตอนขายเอาไปใช้แค่ตอนซื้ออย่างเดียวนะซื้อใน raid อย่างเดียวนะทุกคนโอเคก็สำหรับคลิปนี้นะครับมารีวิวตัวลับแล้วก็มาลง raid ให้ทุกคนได้ดูว่ายากมากแล้วได้ของอะไรบ้างนะทุกคนโอเคก็สำหรับคลิปนี้ใครที่ชอบอย่าลืมฝากกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับถ้าคลิปนี้ถึง100ไลค์เจอกันครับผมสุ่มหาตัวลับแน่นอนนะครับไลฟ์ทุกวันนะครับเวลา2ทุ่มไม่ก็2ทุ่มครึ่งนะครับไลฟ์วันละ3ชั่วโมงมาดูกันได้ไปและเจอกันน้องชายบ๊ายบายอย่าลืมไปซื้อร้าน Nemo Shop ด้วยนะร้านดีบริการดีปลอดภัยครับไปและพูดเยอะเกิน